เสียง ต้อนรับกับพระเอก คนงามรำสวย พระเอกน้องต้อม นิรันทร์ อัญชลี ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับ พระเอกขวัญใจของท่านครับ นี่คือศิลปินคุณภาพ พระเอกที่ท่านรัก ศิลปินที่ท่านชอบ รับบทบาทการแสดงเป็นจักรพรรดิพนมไพร แห่งแผ่นดินโยนกนคร พระเอกต้อม นิรันทร์ อัญชลี รับบทบาท การแสดง ไม่ว่าเขาจะรับบทการแสดงเป็นผู้ใดในท้องเรื่อง นิรันดร์ อัญชลี หรือน้องต้อม ไม่เคยทำให้ท่านผู้ชมผิดหวัง อะไรเป็นที่มาจากในเรื่อง เมียสองเมือง ติดตามชมผลงานการแสดง
บุพามาลาย เอาใจมาลอ ออกแล้วครับต้อม นิรันทร์ บุพา มาลาย เอาใจมาลอ ออกแล้วครับต้อม นิรันทร์ 10 นิ้ววันทา ทุกพัน ที่ร่วมสร้างสรรค์ สดใส พระจอมพงษ์ องค์จักรพรรดิ องค์จอมกษัตริย์ ใจสิง นิสัย เหยียด เกลียดยิง เป็นคนเย่อหยิ่ง เป็นใหญ่ วีรบุรุษ ที่สุดขั้วไม่เคยก้มหัว ให้ใคร
ชีวิตสุขี มีค่า น้ำผมพยาทรงยศ ชื่อเสียงเกียงไกร ได้ปรากฏ สร้างคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่
ขอบคุณนะครับขออนุญาตรับรางวัลนะ ไหวไหมแมลงใช่ไหม ข้างล่างโดนแมลงบ้างไหมจ้าแม่จ๋า
คุณนาง
ลิเกไม่ไหวเลยข้างในข้างนอก ลิเกคันกันแย่เลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณ
อยู่กับ
แฟนคลับของต้อมนะครับ แล้วก็แฟนคลับน้องโตโต้ด้วย วันนี้มาเชียร์พี่ชายให้เกียรติมาถึงนี่ บอกวันนี้เร็ววันนี้ออกเร็วใช่ไหมแม่ ขอบคุณพี่นันนะครับมาเชียร์มาเดินทางมาจากอ่างทอง
เราสู้
ขอบคุณครับพี่นันขอบคุณพี่ชายครับ
รับใช้แทบบาท
ขอบคุณป้าหน่อย
องค์ราชบุตร มีย่อยน ต่อรณรุต โทษมัน
ขอบคุณนะครับ
สูงสุด ประหาร
ศัตรูไม่มา กล้าดูหมิ่น ปกป้อง พื้นถิ่น ของไท
ณท้องพระโรงหลวงครับของแผ่นดินองค์กษัตริย์จักรพรรดิพนมไพร
ย
กราบขอบคุณครับ FC แฟนคลับของพระเอกต้อม นิรันทร์ อัญชลีครับ
ขอบคุณแม่ครัวนะครับคณะกรรมการที่ช่วยนำ ใบตองแล้วก็น้ำมันพืชมาให้โมโหคำลิเกแทบแย่แต่งตัวลิเกกันแทบไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมโอ้โหแมลงเขาเรียกตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
แมลงเยอะไปหมดเลย แมลง
แมงวัน
ไม่ใช่แมงวันเขาเรียกอะไรนะ
แมงวัน
แมงที่อยู่ในทุ่งนา
แมลง ครับ
แมงเพี้ยใช่ไหม
เยอะไปหมดเลยครับ
โอ้โหผมแต่งหน้าไปนี่เพี้ยเข้าไปอยู่ในกางเกงใน ล้วงก็ไม่ได้แบบแย่เลยบิดแล้วบิดอีก
มันเยอะมันเยอะจริงครับ
แต่ดีขึ้นแล้วขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราแสดงกันเต็มที่แต่ถ้าวันนี้มีนักแสดงยืนบิดบิดบิดอย่างนี้มั่งไม่ต้องแปลกใจนะ
ทำไมเหรอครับ
เพียอยู่ข้างในล้วงไม่ได้ มันล้วงไม่ได้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะข้าของฉัน
ไปบังคมพระยะค่ะ
พระยาทรงยศ
เจริญสุขเถิดทหารของข้า
พระยาค่ะ
ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็เจ้า องค์จักรพรรดิพนมไพร ทุกหัวมุมเมืองทุกปัตตภีตกไปเมืองขึ้นของเรา ชนะร้อยครั้ง รบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง
พระยะค่ะ
เป็นเพราะข้าพเจ้ามีทหารดี ที่มีสมองและฝีมือเก่งๆเยี่ยงพวกเจ้า
เป็นพระคุณเจ้าค่ะ
ขอบพระทัยพระยาค่ะ
ที่เป็นนายกองเอก รบเคียงบ่าเคียงไร กับข้าพเจ้าจักรพรรดิพนมไพร สิ่งสำคัญ ทหารของกู กฎสำคัญหนึ่งสู้และห้ามแพ้ข้อที่สอง ทหารห้ามมีเมีย พวกเจ้าจำกฎข้อนี้ได้หรือไม่
จำได้พระเจ้าค่ะ
จำได้พระยะค่ะ
เพิ่งจะโตกันเป็นหนุ่ม อย่าเพิ่งรีบมีเมียกันนะลูก อนาคตยังอีกไกล อยากจะเป็นพระเอกลิเก อย่าเพิ่งมีเป็นตัวตน
อะไรนะพะยะค่ะ
เอาอย่าง
อะไรนะพะยะค่ะ
อย่าเพิ่งมีเป็นตัวเป็นตน
เอาอย่างต้อมอ่ะ
หมายถึงก็คุยไปก่อน
อ๋อ
คุยเล่นคุยเล่นคุยอะไรไปได้อย่าเพิ่งจริงจัง เราให้พร้อมเสียก่อน แล้ววันข้างหน้าอนาคตพวกเจ้าจะอีกไกล
ข้าพเจ้าคงยังหามีเมียไม่หรอกพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าจะใจเจ้า
เพราะข้าพเจ้าคาดว่าจะอยู่รับใช้พระองค์ต่อไปพระเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้ ทรงได้บรรยากาศขนาดนี้กองทัพของดงเมนมุ่งหน้า สู่แผ่นดินโยนกแล้วพระเจ้าข้า
จะทำยังไงดีพระยาค่ะพระองค์
ยังไงดีพุทธเจ้าค่ะ
สั่งทหาร ยกกองทัพ เอ้ยกำกับพล จะผจญ ภัยลี เอยมีกำลัง อย่าวาดกลัว วันเกรง เอยเจ้า จงฟัง ทหารกา เข้าพัง เอยศัตรูพาย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย